ก็ไอ้เมย์ไว้กินเขาแล้วนี่
เออไอแม่มันไปเอ๋บัน
มันจะเข้าไว้
ไอแม่มันไปเอ๋บัน
ก็นู้เฮ็ดอุบกบนะแล้วก็
อ๋อ
นั่นนะ
ไอแม่จังหูว่าเอ๋มากก็เหลียว
แม่มูนี่แม่ว่า
ทางว่ามาหลายก็อ่ะ
จึงโถมึงมาอย่างแม่ว่าอย่างเงี้ย
ใจใจ
แล้ววันน่ะเคยเสียงหัวค่อยมากินข้าวเหนียวเลยพอเฒ่ามาอย่างเงี้ยนะ
ไอแม่แม่บอกไกลๆจังไหน
พอเฒ่านี่
ไอปูอยู่ให้สุขำค่ะ ไอปูมันว่าใครนอนโรงแรม
มันกัน
มันกาหาไอ้ใจมันดีใจ มันใจติดไอ้ใจแบบ
แม่แต่ที่หลานนี่ก็คือ
ไอแม่ตั้งน้ำร้อนให้เอเด้อแล้วก็เออาบน้ำร้อน
ไอ้แม่มันคุมเลยไอ้แม่บ่ได้ทอกแปะได้เฮ็ดไหมเหรอเนี่ย
ฮะ
เฮ็ดเนี่ย
กบอ่ะ
บ่ถอออกมานะ ปลาลูกก็ออกมานะ
เอบอก เอบอกปะถาว่าอันนี้ก็คือปะถาไม่
ไม่เท่าไม่เอาอยู่เนี่ยบ่เท่าไม่
ปะใจออกเอบอกว่าเอขยากันเนี่ยก็แค่กบแล้วก็ปลาลูกแล้วก็เอบอยปูไว้ปูต้องขอมาให้หลายๆเนอะแล้วก็ขอว่านี้ ไอ้แม่ น้องบอกว่าอันนี้ก็มาแค่เนี้ยได้แม่อันเอาซุ้งกันนั่นน่ะโอ้เสียงหมดว่าเนาเสียงหมดว่า
โอ้ข่อยไปหลงตรงนี้
แล้วก็อันนี้ก่อนพี่กับปูนายแม่ไว้เนี่ยไอ้ปูลืมบอกกาว่าปูลืมบอกกาหือสุขคำ
ตายมากินได้โดยหลงมันเดียว
พอดี
ดี
มันเหลวอ่ะ
ดีป่ะ แบบเราแบบ
มันเน่าอ่ะ มันเน่าโออ่ะ
โอ้ข่อยในหลงตรงนี้
ที่ก็ปูนมาแล้วก็ตำทุนเอาของคือว่ากำก็นู้
เออตำทนของ
ไผ่บางนี่ก็กำก็จี้อ้อมนี่ก็
เอ้สุขว่าเอาวันประมาณ
ตำแล้ว
ก๊อกหนึ่งอะก็คือมื้อนี้
ไอ้คนมาเปล่าแล้วเนาะ
ใส่คนน้ำเปล่าอะไหนแม่ ไอ้แม่ตีเฮินเฮามีน้ำเปล่าอยู่กะ
เมตตามาเนี่ย
เออตู้เย็นนี่มีสองอันกันนะ
ของยางก็ได้กองนั่นน่ะ
อ๋อใส่ของ
นี่นะนี่นะ
อ๋อไข่ก็มีน้ำอยู่นี่เนาะ
อันนี้นี่ค่ะก็ปลูกมา
ไอ้แม่ไปไหนซื้อของยังมาฝากไอ้แม่นะ
นี่
โทรศัพท์เอเตียวปอกกะขึ้นอ่ะ
เนี่ยเมตตามาเนี่ย
เออ เออเออพี่กับปูเนี่ยถ้าปูยังเมื่อเรียนดูมันอ่ะ
เลยก็อันนี้สุขว่าเอาอันถั่วเน่าพองว่ะ
เดี๋ยวเมื่อก็จะตำเราใส่นี่จังอ่ะ เออตำคนเอาของใส่นี่ก็กำก่อนนู้
ถั่วเน่าพวงใส่อันนี้
อันนั้นเดี๋ยวก็
คือตำอ่อนๆนั่นเหรอแม่
ชี้แล้ว ตำอ้อนอยู่
ถั่วเน่าก็มีกา
ฮะ ถั่วเน่าว่ามีว่ะ
ถั่วเน่าไม่มีวันเนี้ย
ทะเลปะมีกี่อย่างตีไหน
ไม่มี เนอะ สก็เบียงกันกานะก็ครึ่งนะอันนี้ปานนี้เฮียเบียงกันกานะ
แม่อุกไกวจังไหน อีเบถ่ายเลยอีเบไปเลยอู่เอนี่อีเบที่เฮ็ดจื้อ
โอ้ยจะติดมือหายตึกวันตึกวันตึกวันนี่โอเคเลย
อันหนึ่งเดี๋ยวไม่ได้เป็นไงปะ
สิเขามีอีกขึ้นไม่เท่าต่ำไม่นั่นนะ
อ๋อ
เขามีเล่มมีอันของมีนี่
ผมเชื่อมยังไงพองเนี่ยถ้าว่ามี
โอ้น้ำนี่ยำเบียงหน้าตาเขากายแม่
ก็ซ้ำเมา
อ่ะตัวปุ่มอยู่ไว้สิเนี่ยมวยตัว
เสื้อใส่ได้ไหมนะโมย
โอ้ยแม่ก็ว่าไอ้ควายหรอ
เอาอัน
ยังไม่มีว่าเฮงเฮียงแม่
เนี่ย นี่มันเสียได้ด้วยอันลมก็ ไม่เท่าเฮ็ดไว้สูงว่ามาซั่นก็ เดี๋ยวก็อันเสื้อหูที่กลัวไอ้เท่าเฮ็ดไว้มาเปิ้นเอากาตั้งในสมบูรณ์ก็สงสารอันก็มีเลย
ถามว่าอันนั้นนี่เป็นที่อัน นั่น ก็เอามายังแข็งเอานี่มาอันก็แล้วเนาะนี่เขา
ก็เอามาชุนแล้วก็นอแล้วก็งอก็บ่มีนะ
เอาไปนี่สวมยังสวมห้องไฟเลยเนาะไม่เอ็มสวม มีเป็นของมีอะไรเนาะเอานี่อีเนี่ยน่ะ
เออเขามีอันนี้เปิ้นนี่เปิ้นถึงอันนี้ก็ โทรศัพท์เลยเนี่ย
เราสักมัน
<laughs> ดีใจไหมโอ้ยิ้มบานเลย ยิ้มบานเลยอ่ะ แม่ได้โทรศัพท์แล้วนะคะเอาแม่มาให้แม่ดีใจมากเลย แม่อุฟองหล่อบ้าตื้อกับบ้าแล้ว
ดีใจขอบคุณ
ขอบคุณที่ลูกให้
ที่ลูกมาให้แม่ขอบคุณขอบใจ
ตอนนี้แม่ยุ่งๆก็เลยมาเซอร์ไพรส์ให้แม่นะแม่ดีใจมากเลย แม่เปิดได้หรอ
ผู้สั่ง
เปิดได้หรอ
โทรศัพท์เลยอ่ะ
ยังไม่ได้ดูนี่นะ
เมื่อกี้แม่ไอ้นี่เลยนะแม่เศร้าเลยนะเพราะว่าบอกว่าจะเอาเครื่องเก่ากลับไป อันนี้เครื่องเก่านะคะ เอากลับไป แม่ทะเลอันนี้ก็สีตกนี่เปิ้น ทะเลนั่นแล้ววันนี้นั่นนะ
เนี่ยผักตัวกำมือ
นี่ คือแม่แก้ห้องควาย ดูตัวหน้าตาไอ้แม่ลูก
เดี๋ยวนั่นน่ะ
โอ้โห
นี่สูงมันมวยเต็ม
โห ใหญ่ใหญ่เด้อปูกันนั่นแหละ โอ้แม่ดีใจมากเลยแม่ร้องไห้เลย แม่ลองเปิดเลยเนาะ เอาไปยิบกับพิษอันนี้ยิบพิษขางนี่เปิดตั้งขนาด
กินไหม
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิด
กินไหมกินไหมก็
อันเดียวนั่นน่ะ มันไปไต่ไปไต่
ไม่กินไหมยังหันเหรอ
นั่นน่ะนั่นน่ะเต๊กเขากา ตีไล่คือเนาะตีไล่คือเนาะ หันไพ่
อาลูหาลิเมกันเร็ว
โอ้แม่ดีใจมากเลย ไอ้แม่รู้สึกเด้อ ดีใจอะ จงดีใจ
ใจดี
ดีใจกันทางป้าทางว่ะยิ้มไม่เอาว่าไห้เลย
ใจดีใจดีดีปอกไปก็ดี ให้ตึงวันตึงวันตึงวันนี้ จะติดจะติดลูกนี่
ดูเหนียวไว้หนึ่ง
จะปิดเมียงแต่น่ะ
อ๋อนี่ก็จะปัดให้ฉันก็เป็นใจเลยก็เป็นอ่ะ
เขาอินอินนั่น
โอเคเลย
อันนี้มาที่บ้านทานข้าวเสร็จแล้ว ก็มาจี่ถั่วเน่านะคะ
ลงปลาเนี่ยเจ้ากี่เดือนแกเนาะมันใจกันไหนกะเต็มมันได้เหรอ